เอื้อเฟื้อคนที่คุณไม่รู้จักทุกวัน เราจะทำให้โลกใบนี้ดีกว่าที่เป็นอยู่อีกนิด ในวันนี้และทุกวันได้อย่างไร ทำไมคุณไม่ลองเอื้อเฟื้อใครสักคนที่คุณไม่รู้จักดูล่ะ สร้างสรรค์ดีนะครับ ทุกครั้งที่ผมซื้อกาแฟ ผมจะจ่ายเงินซื้อสองแก้ว แก้วหนึ่งสำหรับตัวผมเอง ส่วนอีกแก้ว ผมจะบอกกับพนักงานว่า ผมซื้อให้คนอยากดื่มกาแฟ แต่ไม่มีเงิน หากผมไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วได้คูปองส่วนลดร้อยละสิบในการซื้อครั้งถัดไป ผมจะมอบให้คนที่ต่อแถวด้านหลังเสมอ คุณเสียสละที่นั่งในรถไฟฟ้า หรือรถไฟใต้ดินให้คนอื่นได้ หรือจะส่งยิ้มให้กับคนที่เดินผ่านไปมา ทักทายและพูดคุยกับคนอื่นอย่างจริงใจ ปฏิบัติกับคนอื่นอย่างดี พูดขอบคุณจากใจ เปิดประตูให้คนอื่นบ้าง ช่วยยกกระเป๋าหนักๆ เก็บไว้ที่ช่องเหนือศีรษะบนเครื่องบินบ้าง คุณลองสร้างสรรค์ดูครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้ ผมเชื่อครับว่าทำดีได้ดี เมื่อคุณเอื้อเฟื้อกับทุกคน คุณจะได้รับความเอื้อเฟื้อกลับมา ทำสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้น เป็นความรู้สึกที่ดี สิ่งดีๆ ที่เราปฏิบัติต่อคนอื่น จะเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองในที่สุด ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนโลกใบนี้ให้ดีขึ้น จงเริ่มที่ตัวคุณเอง คุณเป็นการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ ผมอยากให้คุณเอื้อเฟื้อใครสักคน อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง จะเกิดผลกระทบเชิงบวกต่อชีวิตของคนคนนั้นอย่างมีนัยยะสำคัญแน่นอน มาส่งต่อความดีกันครับ